ถึงได้ตาย ไม่ได้ตายธรรมดาด้วยนะตายแบบว่าตายไม่ดีคือเขาปิดลงไปแล้วมึงจะแบบว่ายังจะไปทำไมวะ คือเขาปิดแดงคือจะรีบคือจะไปไหน สาวนั่นเจ้าก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก อ่ะไปพุ่งไปลูก คือถ้าแบบเนี้ย คือปิดไว้คือทำไมไม่จอดตรงนี้อะคะคุณจอดตรงนี้สิคะ และไอ้รถเนี่ยก็ยังจะเดินไปตรงนั้นอีกคือแบบ มันถึงได้เนี่ยอุบัติเหตุไงเข้าใจยังอันในหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่อะนี่ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก คืออุบัติเหตุมันถึงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไงแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยเห็นไหม รถไฟมาอย่างเงี้ย จะไปแล้วคือเขาปิดตรงนี้คือมันอันตรายขนาดไหนแล้วแบบโอ้รีบอะไรขนาดนั้น ถึงได้ตาย ไม่ได้ตายธรรมดาด้วยนะตายแบบว่าตายไม่ดีคือเขาปิดลงไปแล้วมึงจะแบบว่ายังจะไปทำไมวะ คือเขาปิดแดงคือจะรีบคือจะไปไหน สาวนั่นเจ้าก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก อ่ะไปพุ่งไปลูก คือถ้าแบบเนี้ย คือปิดไว้คือทำไมไม่จอดตรงนี้อะคะคุณจอดตรงนี้สิคะ และไอ้รถเนี่ยก็ยังจะเดินไปตรงนั้นอีกคือแบบ มันถึงได้เนี่ยอุบัติเหตุไงเข้าใจยังอันในหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่อะนี่ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก คืออุบัติเหตุมันถึงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไงแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยเห็นไหม รถไฟมาอย่างเงี้ย จะไปแล้วคือเขาปิดตรงนี้คือมันอันตรายขนาดไหนแล้วแบบโอ้รีบอะไรขนาดนั้น